I am survival. I am survival. In game last day on earth. My name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกันที่ สถานที่แห่งนี้นะครับ แหล่งซ่องสุมของ นักจู่โจมนะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราติดแงกไว้ตรงนี้นะ อีเวนต์ก็อย่างที่บอกครับว่าเหมือนของปีที่แล้ว เลย แต่ว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ โดยที่อีเวนต์นี้เนี่ยเราสามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเราเติมตังค์หรือแบบว่า เติมตังค์อะนะ เติมเงินเพื่อที่จะ ซื้ออักขระหรือไม่ก็เอาเหรียญนะครับ เพื่อมา remap โดนอะไรวะ ขอเลือด <laughs> ไฟไหม้ รู้สึกว่าอีเวนต์นี้นะครับ เล่นจริงๆอะ2 วันก็น่าจะเสร็จ quest แล้ว จบในส่วนของเนื้อเรื่อง แต่ว่าของรางวัลเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเล่นหน่อยนะ นี่ มีบ้านเป็นของตัวเองด้วยอ่ะ เปิดเข้าไม่ได้นะ quest บอกว่าให้เราจัดการนักจู่โจมให้หมดนะครับ นี่ จัดการให้หมด quest มันบอกมาแบบนี้เราจะเหลือใครสักคนไม่ได้เลย ฆ่าผู้ เอ้า เฮ้ย ขอบคุณนะ โอ้โดนจับมาครับ ฉันไปก่อนนะ เอาของที่อยู่ด้านหลังได้เลย ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกนั้นต้องจับฉันไว้ ทำไมถึงไม่ฆ่าฉันไปเลย พวกมันตั้งใจจะขายฉันเหรอ แต่ฉันก็แก่แล้วไม่มีประโยชน์อะไรกับใครสักหน่อย ฉันได้ยินคนพูดเรื่องของการสังเวยเมื่อวาน พวกมันจะเก็บฉันไว้ทำอะไรเนี่ย มีการสังเวยด้วยเหรอ อุ๊ย ได้หน้ากากกับชุดนะครับ ชุดนักจู่โจมมา แต่ว่านักจู่โจมอันนี้มันเป็นนักจู่โจมที่แบบเป็นนักบิดนี่ เห็นป่ะไรเดอร์อะ แต่ไอ้นักจู่โจมพวกนี้มันเป็นชุดแบบที่เรา craft เองได้อะ หัวหน้ามั้งเนี่ย นั่นไงว่าแล้ว ผู้นำนะครับ จัดการผู้นำก่อนเลย นี่ เจอลูกซองปลิวไปเลยครับ มีของ drop ไหม มีกระดาษด้วยครับ ภารกิจของแกก็คือขัดขวางพิธีกรรม พอเรายึดอำนาจจากชุมชนมาได้ แกจะได้ทรัพย์สินครึ่งหนึ่ง แถมพวกมันมีของที่แกต้องการสนใจอยู่แน่นอนนะ เอาแล้ว มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย แสดงว่าพิธีกรรมอ่ะอาจจะมีกันอยู่แล้วครับ แต่ว่ามีคนขัดขวางพิธีกรรม ซึ่งก็คือไอ้พวกนี้นั่นเองนะ และไอ้คนพวกนี้เนี่ยก็อยากจะได้เงิน แล้วก็สิ่งของมีค่าจากในคนอาจจะคนในหมู่บ้านแน่ๆเลยครับ อัปเกรด ชื่อเสียงของชุมชนให้อยู่ในระดับที่ 12 อ่ะ ต้องมาอัพกับคนนี้ใช่ไหม โอเค ครบไปยังอ่ะ 12 ไหม ยังไม่ถึง 12ก็คือต้องสะสมชื่อเสียงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ ครบ 30 นะครับ แต่ว่าไอเนื้อเรื่องนี่น่าจะเสร็จก่อน แสดงว่าเราต้องกลับมาเล่นทุกวันสินะได้ไม่เป็นปัญหาเลยเล่นทุกวันเนี่ย โอ้โห แต่หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ กว่าจะได้ชุด ไม่เห็นเป็นไรเลย ลุยกันต่อไปครับ นี่ คะแนนชื่อเสียงจะได้ 250 ใช่ไหม วันหนึ่งจะได้ประมาณ เท่าไหร่อะ คนนี้ 3 ครั้ง คนนั้นครั้งหนึ่ง 400 900 1150 นะครับ ต่อ 1 วันใช่ไหม แต้มเหรอ เผลอๆวันท้ายๆนี่ผมต้องเติมหรือเปล่าเนี่ย อยากได้ชุดไง ชุดมันเท่ดี จัดการซอมบี้เช่นเคยนะครับ ก็คือเจ้าพวกซอมบี้สนธยานั่นแหละ นะ เสื้อผ้าพังไม่เป็นไร เดี๋ยวเราคราฟได้ ต้องจัดการให้หมดนะครับ ที่เราต้องจัดการเนี่ยก็จะมีเจ้าอ้วนฉุนะครับ 1 ตัว ตัวกัดเร็ว 4 ตัว แล้วก็ซอมบี้สนธยาธรรมดานะ 8 ตัว นะครับ ไม่แน่ใจว่าพอเราจัดการครบเนี่ยนะ เราจะไปถึงระดับชื่อเสียงของชุมชนที่ระดับที่ 12 หรือเปล่านะ ถ้าสมมติมันถึงเนี่ยแสดงว่าเราอาจจะได้ทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ หรือ ดำเนินเนื้อเรื่องไปได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ พวกนี้ แทนที่จะได้โจมตีเจ้าตัวนี้ ดันไปใช้เลื่อยกับไอ้ซอมบี้ที่มาใกล้ที่สุดแทนนะ มันไม่สามารถกำหนดได้ไงว่าจะโจมตีตัวไหนอะ ส่วนใหญ่เกมมันชอบตีตัวใกล้มากกว่า มีหลุมตรงนี้ด้วยครับ ใครมานอนตรงนี้ป่ะ ใครมานอนเล่นใต้หลุมนี้ป่ะ มีชุดเสื้อ ไม่มีเสื้อเหรอ คือเสื้อขาดไง อย่างอื่นเรามีไง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรารอได้ครับ หมาป่าสิ ตรงนี้ไม่มีเลยนะ ไอ้ซอมบี้พวกนั้นอะ อ่ะ ไม่เป็นไร ขาดอีกกี่ตัวเนี่ย ขาดซอมบี้ สนธยา 7 8 ตัวนะครับ แล้วก็ซอมบี้กัดเร็วอีก 3 ตัว ว่าแต่มันซ่อนอยู่ นี่ตรงนี้ 2 ตัวครับ ซอมบี้ธรรมดา 1 ตัว 2 ตัว โอเค แล้วมันอยู่ตรงไหนอีกเนี่ย มาค่อยๆย่องไปทุกคน ปึ๊บ นี่เนี่ยเอ้ย เอาคลิปก่อนหน้านะครับ มีคนถามว่า ยางและกระจกหาได้ที่ไหนนะผ้ายางกับกระจกครับ หาได้ที่ชั้นใต้ดินของท่าเรือนะ แต่ถ้าสมมติว่ายังไปหาไม่ได้หรือยังลงชั้นใต้ดินของท่าเรือไม่ได้แสดงว่าคุณต้องสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก่อนนะครับ แล้วก็ยกใส่หลังรถมอเตอร์ไซค์ไปที่ท่าเรือจากนั้นก็ วางลงตรงเครื่องสูบน้ำนะ เราก็จะสามารถลงชั้นใต้ดินของท่าเรือได้ แต่ว่าแนะนำอย่างนี้นะครับว่าให้ระวังด้วย อย่าไปขึ้นชั้น2แบบสุ่ม4สุ่ม5นะ ลงมา ถ้าสมมติตายที่ชั้น2เราจะไม่สามารถขึ้นไปเก็บของได้นะครับ คือบางทีมีหลายคนที่ พกกระเป๋าดำไป แล้วก็ไปตายที่ชั้น2สุดท้ายก็คือไม่สามารถขึ้นไปเก็บกระเป๋าดำที่ชั้น2ของชั้นใต้ดินท่าเรือได้นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> ที่ตายชั้น2แต่ถ้ามีการกู้คืนอยู่ก็โอเค แต่บางทีการกู้คืนมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร เนื่องจากว่าบางทีเกมมันก็เด้งนะครับ ดังนั้น save ตัวเองไว้ก่อนดีกว่า ด้วยการที่แบบพยายามไม่ไปตายที่ชั้น2ถ้าไม่ไหว จริงๆนะ ให้ปัดหน้าจอทิ้งนะครับ ปัดหน้าจอไปเลยนะ เหมือนกับปัดแอปทิ้งอ่ะ ปัดแบบนั้นไปเลยครับ แล้วค่อยเข้าไปเล่นใหม่ เพื่อความอยู่รอดของเราครับ กระเป๋าดำกว่าจะได้มาแต่ละทีค่อนข้างจะยาก ยากแบบยากมากๆเลยดังนั้นเนี่ย อันนี้มันก็เป็นวิธีโกงวิธีหนึ่ง ลองดูได้นะ กลับไปที่ชุมชนครับ เริ่มต้นพิธีกรรม เฮ้ย แสดงว่าเราถึงเลเวลที่ 12 แล้วนะ ชื่อเสียง มาทำพิธีกรรมกันต่อดีกว่านะครับ นี่รับของอีกอันหนึ่ง 12 15 ได้อะไร 15 ได้เครื่องยนต์ 10 อัน 20 ได้หมา 25 ได้กระเป๋าใช่ไหม จุดไฟศักดิ์สิทธิ์สิ แล้วเราจะได้ทำพิธีกรรมร่วมกัน จุดแล้วไง เนี่ย ไฟมันขึ้นแล้วเนี่ย โอ้ อำนาจแห่งแสงสว่างและความดีงามทั้งปวง โปรดมาเยือนเราในยามวิกฤตนี้ ขอจงช่วยลงกลอนประตูขังความชั่วร้าย และช่วยเหลือการปกป้องจากท่าน ขอให้วิญญาณร้ายจงดับสูญในความมืดที่กำเนิดพวกมัน และขอแสงสว่างชนะความมืดมิด คุยกับโอติส ไม่ไหวพิธีกรรมไม่ได้ผล เราต้องการของบูชามาเพิ่ม ไปที่ไหนอะ ไปยัง ถ้ำเงียบสงบ เฮ้ย ถ้ำนี้จำได้ว่ามีทรายอยู่หน้าปากถ้ำใช่ใช่โอ้โห แล้วอย่างไกล อย่างไกล อ่ะ ไปก็ไปครับ เนี่ย ที่เนี่ยมันมีทรายทุกคนอย่าลืมพกพวกมาด้วยนะ แล้วเรามาแบบของเต็มทุกคนอ่ะ มีช่องนิดนึงก็ยังดี ค่อยๆจัดการครับ ฟึบนี่เนี่ย เห็นไหมมีกองทรายอยู่ด้านบนครับ ครั้งก่อนผมเจอ2กองนะ รอบนี้เจอกองเดียว <laughs> เกลือ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปขุดที่เหมืองทรายได้นะ เห็นมีขอมาเหมือนกันว่าพี่พาไปเหมืองทรายให้ดูหน่อยได้ อยากให้ไปที่ไหนบอกมาครับ <laughs> ถ้าไปได้เดี๋ยวไป ถ้าไปไม่ไหวเดี๋ยวว่ากันอีกที ตึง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 มาลุยชุบเรียบร้อย ต้องเคลียร์ซอมบี้ข้างนอกให้หมดก่อนนะ อย่างน้อยๆเราก็ยังมีโอกาสได้แต้มเสบียงที่สูงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็500กว่าแล้วนะ ถ้าให้ได้ 1,500 จะดีมากเลย เราจะมีโอกาสได้กระเป๋าสีดำด้วยนะ ใครที่แบบว่าขาดตกบกพร่องในเรื่องของกระเป๋าสีดำก็ไป รอเก็บได้นะครับ ข้างในมีอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย ฆ่าปีศาจในถ้ำ มีปีศาจด้วยเหรอ อ๋อ เจ้าแม่มดครับ แต่ว่าแม่มดในร่างแบบ กระจอกกระจอกอะเนี่ยเห็นไหม ตุ่ม <laughs> แป๊บเดียวตาย ค้นหา ค้นดูในถ้ำอะ พบส่วนประกอบแล้ว อะไรวะ เอาของก่อนแล้วกัน อุ้ย ปืนชิปกัน เอาของที่จำเป็นพอครับ นี่อันนี้ล่ะ นี่เห็นไหม แล้วก็ถ้าใครไปหินแดงแล้วเจอแบบถ้ำแบบนี้นะ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ซุ้มแบบเนี้ย ซุ้มหัวควาย <laughs> นี่เห็นป่ะ แบบเนี้ยครับ แสดงว่าเราไปเจอลัทธินะ ซึ่งมีโอกาสเจอน้อยมากๆเลยนะ ผมเล่นมาปีหนึ่งผมเจอครั้งเดียวเอง และก็ยังไม่เจอมาอีกเลยนะ ออกจากถ้ำ ฆ่าผู้คลั่งลัทธิ เอ้ย อ๋อ นี่ไง ไอ้ผู้คลั่งลัทธิคือเบื้องหลังครับ เบื้องหลังของ การทำพิธีกรรมในครั้งนี้ที่แบบว่าทำให้สำเร็จนะ ไอ้พวกนี้แหละ ที่มันจับคนของพวกเราไปนะครับ ของคนในชุมชนไป อัปเกรด ชื่อเสียงของชุมชนให้ถึงเลเวล 15ได้มา เมื่อกี้เราจัดการผู้คลั่งลัทธิไปแล้วนะ ทั้ง4คนนะครับ ฆ่าพวกมันเลย เราไม่ต้องการคนที่ช่วยโอติส พวกคลั่งลัทธิ พวกนี้ไม่ชอบโอติสนะ ก็ได้ข้อมูลมาอีกนิดนึงนะครับ ต่อไปแล้วก็ มาเช็คหน่อยสิว่า ถึงเลเวล 15 อย่าง แต่เมื่อกี้เราเพิ่งเลเวล 12 เองนะ โอ้โห เริ่มต้น 50 ใช้ 50 เหรียญอะ ยังแพง ยังเยอะ 50 เหรียญก็คือ 49 บาทเลยนะ ถ้าเราเติมในเกมอะ ขอเช็คของรอบๆหน่อยครับว่ามีอะไรให้เราได้เก็บกลับบ้านบ้างหรือเปล่า นะ ก็เดี๋ยวลองทำตามเนื้อเรื่องไปก่อนครับ ถ้าสมมติ มันไม่พอจริงๆก็อาจจะเติมเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าไอ้แต้มเนี่ยมันขาดเหลือเท่าไหร่นะ กล่องนี้ยังเปิดไม่ได้ นี่ต้องรออีก13ชั่วโมง แสดงว่าวันหนึ่งเราสามารถเล่นได้2รอบอะ เพราะว่ามันบอกว่ารออีก13ชั่วโมง อ้าว สมมุติถ้าเราเล่น8โมงเช้าเราไปเล่นอีกที2ทุ่มได้สิใช่ป่ะ ไม่ได้ดิ8โมงเช้าวนกลับไปอีก12อีก13 14ชั่วโมงเหรอ8โมง12ชั่วโมงก็วกมาเป็น2 4ทุ่มเหรอโอ้โห มาดูของขายบ้าน เดฟมันเริ่มเอาของมาขายเยอะแล้วนะ อันนี้เรามีแล้วครับ ตั้งได้2อันแต่ไม่เอาอะ โมเดลรถเฮ้ยอันนี้น่าสนใจ อันนี้เฉยๆอะ ชุดอะ239นี่อันนี้ดีกว่า239ได้ทั้งชุดได้ทั้งกระเป๋านะเป็นอีเวนต์ของครั้งที่แล้วนะครับ 4,900 349 บาทแพงมาก โอเคทุกคนก็คลิปนี้ผมขอทิ้งเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะ เนื้อเรื่องในส่วนของพิธีกรรมยังไม่หมดนะครับยังมีอีก ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะสรุปก็คือคนตรงนี้หายไปแล้วไม่มาแล้วนะอีเวนต์นี้ คงไม่ได้เจอกันอีกแล้วไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายครับ
ไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ฉันต้องเห็นแค่เธอคนนี้คนเดียวไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ฉันก็เป็นคนของเธอคนนี้คนเดียวไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวฉันก็เลือกเธอคนนี้ คนเดียวตลอดไป ตลอดไป